สวัสดีครับร้าน Nada Racing Shop นะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับวันนี้เป็นน้ำมันเครื่อง Top Tech 4600 นะครับ 5W30 นะครับ เปลี่ยนกับรถ New Fortuner นะครับ น้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องของ Liqui Moly นะครับรุ่น Top Tech 4600 นะครับสำหรับของแถมที่ลูกค้าได้รับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็แหวนรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็จะมีโปรดีๆตอนนี้ก็คือแถมเสื้อลาย Half Tone ให้ลูกค้าด้วยนะครับผม Top Tech 5W30 จะช่วยในการเพิ่มอัตราเร่งนะครับทำให้รถลื่นไหลขึ้นนะครับแล้วก็ออกตัวได้ดีขึ้นนะครับผม หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปแล้วเช็คสภาพความเรียบร้อยวัดระดับของน้ำมันเครื่องนะครับเราก็จะมีบริการแถมฟรีคือ เติมน้ำยาล้างกระจกให้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเซ็นเซอร์ Air 4 ให้ด้วยนะครับเป็นน้ำยาของผลิตภัณฑ์ Liqui Moly หมดเลยนะครับผม ครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับร้าน Nada Racing Shop นะครับปากซอยเลียบวารี 33 นะครับ